ก็สวัสดีสมาชิก <coughs> FC แฟนหวยลาวทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ แอดสิพามาเบิ่งแนวทางหวยลาว งวดวันที่ 27 มิถุนาพี่น้อง สายรูดสายเจาะ กะเบิ่งไว้เป็นแนวทางเบิ่งเป็นแนวทางพี่น้อง ถ้าสมาชิก FC ชอบกะ จังตามถ้าบ่ชอบกะผ่านพี่น้องเฮากะเบิ่ง เป็นแนวทาง ชุดเจาะ สองตัวพี่น้อง เจาะสองตัวก็จะได้ 3 1 3 0 3 9 3 2พี่น้อง สายรูดสายวิ่ง 3ครับสายรูดสายวิ่ง3 <coughs> สำหรับอีกช่องหนึ่ง ที่แอดเปิดใหม่ที่แอด ได้ลงคลิปไปแล้วก่อนนั้น ก็คือ ชุด นี่พี่น้องชุด นี่ แอด เน้นให้ ช่องนี้แอด เน้นไปที่0สายวิ่งสายรูด ชุดเน้นชุดเจาะ03และ00พี่น้องอันนี้คือช่องนี้อันนี้คือช่องใหม่พี่น้องถ้าพี่น้อง FC ถูกใจก็เข้าไปส่อง เบิ่งก็ได้เข้าไปติดตามไว้ก็ได้พี่น้องอันนี้คือช่องใหม่ของแอด สำหรับคลิปนี้ก็ โชคโชคมันมันไว้เล่ามาแรงครับ